การดื่มน้ำให้เพียงพอในแต่ละวันนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยเพราะทราบไหมครับว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายเราประกอบไปด้วยน้ำครับดังนั้นแล้วเราควรจะต้อง hydrate ร่างกายนะครับหรือว่าทำให้ร่างกายของเราอยู่ในสภาวะที่มีน้ำเพียงพอตลอดทั้งวันครับและถ้าอยากรู้นะครับว่าในแต่ละวันดื่มน้ำเพียงพอหรือเปล่านะครับลองสังเกตสีของปัสสาวะเพื่อเป็น guideline ได้เลยนะครับว่าสีปัสสาวะของคุณเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ไหนครับ ลองดูอวัยวะส่วนสำคัญต่างๆในร่างกายของเรานะครับเช่นสมองนะครับมีน้ำถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเลือดของเรามีน้ำมากถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ หัวใจ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กระดูก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ กล้ามเนื้อของเรา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเป็นสาเหตุที่ทำไมเวลาเราขึ้นไปวัดมวลกล้ามเนื้อมวลไขมันเราต้องดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับเพื่อที่กระแสไฟจะได้วิ่งตามกล้ามเนื้อได้มากขึ้นและแม่นยำมากขึ้นครับหรือแม้กระทั่งตับและไตของเรานะครับที่มีน้ำเนี่ยประมาณ แปดสิบหก และ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ประโยชน์แรกของการดื่มน้ำให้เพียงพอเลยนะครับนั่นก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพในการรับรู้ของร่างกายเราหรือว่า cognitive function นั่นเองครับ ตัวอย่างของ cognitive function ความสามารถในการรับรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้สิ่งต่างๆนะครับความคิดต่างๆการให้เหตุผลต่อสิ่งต่างๆนะครับความจำของเราการแก้ปัญหาต่างๆการตัดสินใจแล้วก็ในเรื่องความใส่ใจและความสนใจครับและสำหรับใครที่ชอบออกกำลังกายนะครับบอกเลยว่าการดื่มน้ำให้เพียงพอก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับเพราะเวลาร่างกายเราเสียเหงื่อไปเราก็ต้องดื่มน้ำเพื่อเข้ามาทดแทนนะครับและถ้าเราดื่มน้ำได้เพียงพอมันก็จะช่วยลดความเสี่ยงในเรื่องของการเป็นไข้ในอากาศร้อนหรือว่า heat stroke และยังช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นตะคริวได้ด้วยครับ โดยภาพรวมแล้วเนี่ยถ้าเราดื่มน้ำเพียงพอโดยเฉพาะถ้าออกกำลังกายนะครับจะช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถมีประสิทธิภาพในการออกกำลังกายได้ดีขึ้นครับ และสำหรับใครนะครับที่ออกกำลังกายประมาณ หกสิบ นาทีหรือน้อยกว่า หกสิบ นาทีนะครับการดื่มน้ำเปล่าอย่างเดียวเนี่ยก็เพียงพอแล้วครับ แนะนำสำหรับคุณผู้ชายนะครับควรจะดื่มน้ำประมาณ สามจุดเจ็ดห้า ลิตรต่อวันนะครับแล้วก็คุณผู้หญิงควรจะดื่มประมาณ สองจุดเจ็ดห้า ลิตรต่อวันครับและถ้าเลือกได้นะครับก็อยากจะให้เป็นน้ำแร่ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างบอนอาควาขวดนี้นะครับที่มีส่วนผสมของแมกนีเซียมครับเพราะบอกเลยนะครับว่าแมกนีเซียมเนี่ยเป็นแร่ธาตุหนึ่งที่สำคัญต่อร่างกายมากๆครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของแมกนีเซียมในร่างกายของเราจะอยู่ในกระดูกของเรานะครับและแมกนีเซียมเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการผลิตพลังงานทำให้ร่างกายของเราสามารถผลิตพลังงานได้มากขึ้นครับอาหารที่สามารถหาได้จากธรรมชาติที่มีแมกนีเซียมนะครับยกตัวอย่างเช่นผัก ผลไม้ ถั่วต่างๆนะครับ whole wheat whole grain หรืออาหารทะเลครับ หรือจะเป็นน้ำแร่ก็ได้นะครับอย่างขวดนี้เลยครับบอนอาควาน้ำแร่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ผมเลือกดื่มนะครับเพื่อให้ความสดชื่นในทุกๆวันโดยเฉพาะช่วงที่ออกกำลังกายครับ